สวัสดีครับ ผมจากร้าน พี เอ Shop นะครับ สองพันสิบเจ็ด ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายปัญหาของเครื่องแลกเหรียญนะครับ ที่บางทีใส่ธนบัตรเข้าไปแล้วมีการยิงเหรียญเกินบ้าง หรือเหรียญขาดบ้างนะครับ อันนี้คือปัญหาจุดเริ่มต้นของมันเกิดจากตัวเซ็นเซอร์นะครับ ที่เป็นตัวนับเหรียญที่ออกมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตัวชุดเซ็นเซอร์ ให้คุณลูกค้าดูนะครับ ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวคุณน้องเขาจะทำการถอดอุปกรณ์ออกนะครับ โดยวิธีการถอดนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ชุดเซ็นเซอร์นะครับ สายเซ็นเซอร์อ่ะอันนี้คือสายปลั๊กของตัว hopper นะครับ อ่ะคุณน้องก็ถอดออกนะครับ จากนั้นก็ทำการแกะตัว cable tie ออกนะครับอ่าจะมีจะมีหัวของเซ็นเซอร์ครับที่เป็นหัวตัวนี้นะครับ ที่คุณลูกค้าจะต้องถอดออกอ่าชุดถอดนี้นะครับ ที่ตอนแรกของเดิมมันเข้ากันอยู่อย่างนี้นะครับอ่าคุณลูกค้าก็ถอดออกนะครับ อ่าจากนั้นอ่ายกตัว hopper ออกมาครับผมอ่ะหลังจากที่เราถอดเรายก hopper ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะทำการอ่าคว่ำตัว hopper นะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์ อันนี้คือเซ็นเซอร์ชุดใหม่นะครับ เดี๋ยวทางร้านก็ปกติถ้ามีปัญหาเซ็นเซอร์ชุดใหม่เนี่ยทางร้านก็จะส่งเซ็นเซอร์ไปให้นะครับ คุณลูกค้าอ่ะจะต้องเอ่อเปลี่ยนแล้วก็แก้ไขเองนะครับอ่ะโอเคครับ อ่าก็น้องก็จะถอดนะครับน็อตสองตัวครับผมซ้ายกับขวานะครับ แล้วก็จะยกตัว hopper ขึ้นนะครับ ยกตัว hopper ออก เดี๋ยวเราลองดูวิธีการเอ่อยกตัว hopper ออกนะครับ ก็จะ ง่ายครับ ง่ายครับ ใช้ไขควงธรรมดาก็สามารถทำงานได้นะครับ อ่ายกตัว hopper ออกครับผมอ่ายกขึ้นเปิดฝาออกนะครับผม อ่าจะมีตัว ช่องเหรียญอ่าที่เป็นโลหะ zinc นะครับ หล่อมาเป็นโลหะ zinc หล่อมา จากนั้นก็จะมีตัวลูกปืนนะครับ กับแหวนรองลูกปืนนะครับอย่าให้หายนะครับ ถ้าหายก็ติดต่อทางร้านนะครับ เดี๋ยวทางร้าน ส่งขึ้นไปให้นะครับผม อ่าโอเคครับ ต่อไปคุณลูกค้าก็จะถอดน็อตสี่ตัวนะครับเอาถอดได้เลยครับ ผมก็จะถอดน็อตทั้งหมดสี่ตัวนะครับสี่จุด ขวาบนขวาล่างแล้วก็ซ้ายบนซ้ายล่างนะครับ ตรงช่องตรงช่องนี้นะครับ คุณลูกค้าจะต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับ เอาผ้าเช็ดเอาอะไรเช็ดก็ได้ครับ เห็นไหมครับว่าเวลามีสิ่งสกปรกแปลกปลอมเข้าไปอยู่เนี่ย เวลาที่ hopper มันหมุนเนี่ยครับผมส่วนใหญ่แล้วของสิ่งสกปรกถ้าเป็นชิ้นไม่ใหญ่มากเนี่ย มันจะตกลงไปในร่องนี้ครับผมมันก็จะไม่รบกวนถูกไหมครับ อ่า มันก็จะอันนี้ก็คือเป็นช่องระบายของตัว hopper เขาเป็นช่องระบายสิ่งสกปรกออกไป อ่าน้องก็จะถอดออกนะครับ ถอดตัวน็อตออกแล้ว อ่าถอดแล้วก็ยกตัวเครื่องตัวฝาออกมานะครับ หลังจากยกฝาออกมานะครับ คว่ำออกมาดูครับผมเราจะมองเห็นจุดที่ ที่มีการวางเซ็นเซอร์ไว้นะครับคือจุดนี้อ่าใช้ไขควงอีกครับผมถอด ตัวเซ็นเซอร์ออกนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่าเซ็นเซอร์ตอนนี้จะเป็น ตำแหน่งเนี้ยครับผมตำแหน่งที่ตัวเซ็นเซอร์วางอยู่คือจะอยู่ในแกนของตัวเหล็ก เหล็กแท่งตัวนี้ครับเหล็กที่เป็นทองเหลืองตัวนี้ครับผม อืม เขาจะมีเขาจะมีตำแหน่งของเขาเขาจะมีอยู่สองรูนะครับรูซ้ายกับรูขวานะครับเห็นไหมครับ รูซ้ายพอเราใส่กลับก็ใส่กลับไปที่รูซ้ายนะครับ ใส่กลับที่รูซ้ายอ่ะโอเคครับอ่ะเซนเซอร์ตัวนี้มีปัญหานะครับเปลี่ยนเซนเซอร์ตัวใหม่เข้าไป อ่ะนี่นะครับอ่ะใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับที่รูเดิม นี่คือชุด ของอะไหล่เซนเซอร์ที่เรา อาจจะต้องส่งให้คุณลูกค้าไปทำการเปลี่ยนเองนะครับ ในกรณีที่เครื่องทำงานผิดพลาดนะครับการแลกเหรียญ อาจจะให้จำนวนเหรียญออกมามากกว่าปกติหรือน้อยกว่าปกติแสดงว่าตัวเซ็นเซอร์นะครับไม่ไม่ได้ถูกนับ ครับเดี๋ยวน้องก็จะทำการเปลี่ยนน็อตนะครับใส่น็อตเข้าไป อ่าที่ตำแหน่งเดิมครับผม ทางร้านจะจัดการเรื่องเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยครับนะครับแล้วก็วางเข้าไป อ่าแน่นนะครับแน่นขันดีอ่ะตอนนี้เราจะประกอบกลับแล้วครับผม เรียบร้อยครับผม ประกอบกลับเข้าไป อ่า ใส่น็อตเหมือนเดิมครับสี่ตัวที่ตำแหน่งเดิม ถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะครับ ลูกค้าสังเกตครับเวลาที่มันถูกเหรียญมันถูกยิงออกผ่านจากช่องนี้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์มันจะถูกนับตรงนี้ครับมันจะถูกมันจะเด้งขึ้นมา แกนนี้นะครับมันจะถูกเด้งขึ้นมาอย่างนี้ครับอ่ะนับนับนับนี่ครับผม โอเคครับโอเคครับลองทดลองดูครับ ตรงตำแหน่งไกด์เนี่ยครับต้องขันให้แน่นนะครับตรงตำแหน่งไกด์ที่ล็อกเหรียญตรงนี้ครับ ขันสกรูให้แน่น โอเคครับ